หุยหุยหุย บ่ มื้ออื่นออกมาอีกอยู่บ่ ฮะ
เออค่ะโดย
มื้ออื่นสิมาบอกเขาสิเกี่ยวข้าวได้มื้ออื่นนะ ออกมาเกี่ยวข้าวเด้อ
โดย กูบ่ได้เมื่อดอก
หืม ออกมาเกี่ยวข้าวเด้อ สวัสดีนะผู้ชม สบายดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นางสิเมื่อแล้วพี่น้องนอนตื่นแล้วก็กินข้าวแล้วเนาะ ป้อนข้าวแล้วก็สิเมื่อนอนบ้าน มื้อนี้ก็ออกมาแต่เช้าบ่ ยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่นี่ มื้อหาอาบน้ำนอน เด้อ มื้ออื่นมาอีก มื้ออื่นออกมาเด้อ เอาหอมแก้ม หอมแก้ม หอมแก้มเอาแพงแพงแพง เร็วๆลืมกันแล้วบ่เดี๋ยวนี้ เอาหอมแก้มเร็วๆ
บาย
เขาเมื่อปลาแล้วพูด
เมื่อป้ากันเด้อ
อ่ะหอมแก้มเร็วๆ อ่ะแพงนี่นี่หอมแก้มนี่อลิส นี่หอมแก้มเร็วๆอ่ะแพงแพง เร็วๆ <laughs> งุยงุยงุย จะเมื่อแล้ว ไม่ใช่ยายรวยนะ
เดี๋ยวเอามืออะไร
สิแกงยังยายมา
น้อยดองต้มแต่ละเช่าพุ่น
โอ้ทำไมดอก
ว่าจะแกงแล้วก็อีวันโพให้มาให้กินนั่นลาบเท้าแล้วก็มากินลาบเท้า
ไปเมื่อ เมื่อหาอาบน้ำ นางหาก็ตื่นว่างกัน ว่างหาโมงนี่พี่น้อง
แกไม่
ตื่นมาแล้วก็กินข้าว
ทำไมโทษท่าป่ะ
กินข้าวแล้วก็เมื่อ ไปขึ้นรถเร็วๆ ขึ้นรถ นั่งหนาบ่
นางนา
ขึ้นรถเอาบ๊ายบายก่อนเร็วๆบ๊ายบายเร็วๆ เมื่อแล้วบ๊ายบายก่อนเร็วๆ
สบายดีสนุกสบายดีสบายบายสนุก
อ่ะพูดบ๊ายบายก่อนพูด นี่นี่บายกล้องกันบ๊ายบายเร็วๆ
ฮะเอามาแล้วเอามาแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายเร็วๆ เอามา
ไอ้จุ้ยจุ้ยไอ้จุ้ยจุ้ย
เนี่ ยมาดูมาดู
มาแล้วมันบริยผู้ มันไปหมุนอันพวงมาลัยผู้
เมื่อ
ไปครับผมมันบริอยู่ในนี้ไปผู้ไปดึงอะนะผู้
มือละมาเด้อ
ไปหมุนไปหมุนมา
เด้ออือ
อ่ะสบายดีสนุกสบายดีเออสบายดีเลี้ยวบ้างไง
อือ อือ อืม
น่าน้ำผู้
บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อ
พอมันพาเอาไปเคยไปจับพวงมาลัยแล้วมันเอาไปหมุนที่บ่เนี่ย
บ่ได้อยู่ซื่อๆมาเพิ่นบ่ได้เอาคอกมานำจังว่าไล่คุบอยู่
ลืม
เออ
ไปพูด
ปกติอยู่บ้านก็ใส่แต่คอก
บายบาย เมื่อแล้วเมื่ออาบน้ำอยู่เฮือนกินข้าวแล้วเขากินแล้วแล้ว
เมื่อแล้ว ไป ไป
ไปบ่ ไปบ่
โดนๆจะได้ออกมาเถื่อ
ไปบ่ลูกไปบ่
นานๆที บ่ได้ว่าแต่คนพี่น้องทั้งคนทั้งหมา
มันก็บ่ได้ลืมนะมันก็จื้อคือเก่าออกมากัน ทำมันจื้อแล้วทำ
เมื่อแล้วบ่หึเมื่อแล้ว
บ๊ายบาย
เมื่อแล้ว ปิดประตูกัน เร็ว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  อืมหมาก็ขึ้นนั่งรถเด้อ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายเอาบ๊ายบายพ่อ
บ๊ายบายเร็วเร็ว
บ๊ายบาย
เออ <laughs> เมื่อแล้วบ่ มื้ออื่นมาเด้อ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้อง พอเริ่มค่ำมาอากาศแห้งก็เย็นเด้ เมื่อคืนนี่หนาวหนาว มื้อนี้ก็ค่ำมาแล้วก็อากาศเย็น มื้อนี้ฝนบ่ตกนะจ๊ะ แต่ว่าก็ คล้ายๆคือฝนตั้งเข่าอยู่ วันนี้รอดพากันขนเข่ามัดเข่า แล้วเรียบร้อยมื้ออื่นว่าสิพากันเกี่ยวอีกรอบ แต่เขาเจ้ายังว่าพายุยังสิมาอีกอยู่ว่าซั่นว่า โพดโพ มีเวลาแค่มือสองมือ พอเกี่ยวแล้วฝนตกหำ สิล้อก็ล้อบ่ได้พี่น้อง เนาะข้าวสุกก็ต้องได้เกี่ยว อีกอย่างกับคนงานก็มา บรรยากาศช่วงเย็นๆหลังจากที่ตะเวนตกดิน บ้านสวน เงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อน อากาศเย็นพร้อมเลยพี่น้องอากาศหนาวแล้ว บ้านบ่าวหมีเนาะ พอดึกๆมากันน้ำหมอก น้ำหมอกน้ำค้างลง ตะเวนตกดินเรียบร้อย ปีนี้แหละเกี่ยวข้าวซ่า ปกตินะเกี่ยวตั้งแต่ บ่ทันออกพรรษาปีนี้เกี่ยวหลังพรรษาเนาะหังก็เกี่ยวข้าวมือเดียว มื้ออื่นก็ว่าสิขึ้นไปเกี่ยวข้าวนาฝั่งนั้น ทั้งเถียงฝั่งนั้นเนาะมันสุกแล้ว คันเกี่ยวอีหลีก็บ่เกินสามมื้อก็คือสิแล้วสองมื้อหรือสามมื้อเพราะว่าคนก็หลายและคนงานก็มาเพิ่มสามคนนะจ๊ะเบิ่งได้พี่น้องแม่บ่าวหมีน่ะจูดเผาอยู่พุ่นคุณยายค่ำมืดเลยยังบ่ได้อยู่เด้เก็บกวาดจูดหน้าบ้านหลังบ้านแล้วบ่ได้เข้าสวนหลายมื้อเราไปวัดมาไปวัดสามมื้อกลับมาอีกที่ใบไม้หล่นกองอยู่กวาดจูดว่าซั่นอยู่หลังบ้านก็จูดเด้แล้วก็บ่เคยอยู่เฉยๆบ่เคยแบบนั่งนอนเด้แต่บ่มีเชื่อว่าผู้เฒ่าหลายคนเป็นเนาะถ้าเป็นโดยเฉพาะผู้เฒ่าบ้านนอกสิบอกบ่ฟังเด้เวลาเมื่อยไหมหรือเจ็บแข้งปวดขาก็พาไปหาหมอไปฉีดยาไปใส่น้ำเกลือแต่ว่ากลับมาแล้วก็เข้าสวนคือเก่าห้ามแล้วบ่ได้ดอกอืมแล้วเข้าทุกสวนเก็บกวาดพุ่นอยู่ทางเล่าแล้วก็กวาดจูดอยู่ทางหลังบ้านฝั่งนั้นก็กวาดจูดพอแล้วคุณยายไปหาอาบน้ำกินข้าว
อาบแล้วมาเฮ็ดใหม่
เอาอาบน้ำแล้วพัดม่านกวาดจูดอีกแล้วบ้านเฮาว่าแต่ค่ำมาขึ้นเตรียมกับข้าวแล้วทุ่มหนึ่งสองทุ่มคือกินข้าวแล้วแล้วเนาะเตรียมจะนอนแล้วแต่ยามนี่มันค่ำไวเด้พี่น้องแท้จริงนะมันบ่ทันได้หกโมงเด้นี่อืมหน้าหนาวหรือว่ายามเกี่ยวข้าวนี่สิค่ำไวมืดไวแต่ว่ายามดำนาน่ะนานมืดทุ่มหนึ่งเนี่ยยังบ่ทันมืดเนาะยังบ่ทันได้ขึ้นจากทุ่งนาแต่ว่าเกี่ยวข้าวนี่ก็บ่ได้ลำบากคือตอนดำนาเนาะตอนดำนาพากันเหมาว่าซั่นเกี่ยวข้าวก็สี่ห้าโมงก็คือขึ้นแล้ว ยามดำนาจนมืดบ่ว่าจะเป็นคนลกกาเนาะ มึงเนี่ยคุณยายไปหากินข้าวคุณยายค่ำแล้วยังมางมเก็บกวาดอยู่เนี่ย อันนี้จะเป็นเคล็ดลับ ความแข็งแรงของคุณยาย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ได้อยู่ซื่อ ช่วงนี้ใบไม้ก็หล่นเด้ รอบๆบ้านมีแต่ต้นไม้เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว ควันขโมงโสงเสงพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่ฝนไม่ตกวันนี้รอดไปอีกหนึ่งมือพี่น้องเนาะว่าสิค้นเข่ามัดเข่าตั้งแต่เมื่อวานบ่รอดเพราะช่วงบ่ายมาฝนได้ตกมื้อนี้ก็มืดๆครึมๆอยู่แต่สุดท้ายก็บ่ตกเนาะรอดไปมื้ออื่นเช้าก็คันฝนบ่ตกก็สิได้เกี่ยวข้าวแต่ว่าตื่นเช้ามานะมันแดดเด้แดดแต่เช้าแดดแล้วก็ลมแต่พอช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเลยอยากมืดฝนแต่ละมื้อสภาพอากาศช่วงนี้ฝนตกบ่อยตกแทบทุกวันนี่แหละชีวิตชาวนาเนาะไปแล้วท่านผู้ชมสบายดี